Kenen ne tekee? Niko. Mulan. Mitä sinä teet? Oho. Oho, mitä siellä tee? What you doing, Mulan? Oho. Oho. Onko likkokone? Mama Voi voi. Oho. Oho. ใครทำเนี่ยฮะ เมื่อไหร่เป็นเครื่องตัดกระดาษเหรอลูกโอ้ยยยยยนุชหยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 หมูหลาน ใครเก็บเท่านี้ใครเก็บ ใครจะเก็บทีนี้น่ะ โอ้ย เอาไว้รอให้หนูฉี่กระอือ ทำอะไรวะเนี่ย เด็กหญิงมูหลาน no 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 มูหลานมูหลาน มูหลาน ฟันยูจะเกิดใหม่เหรอ <laughs> ติดปาก วันนี้จะช่วย เดี๋ยว เอากระดาษช่วย ไอ้นุช เอาออกจากปากก่อนนุชโอตะป้อยเสเสปั๊บไปเลย ออกยังมันออกยัง ให้ช่วยไหมเออ มันอยู่ในปากอยู่น่ะเนี่ยมันยังไม่ออก เอาออกสิ เอาออกก่อน เดี๋ยวนี้ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว ดื้อจังหนอ ดื้อไหมโมหลานดื้อไหม ดื้อไหมนี่โอ้โหใครเก็บ ใครเก็บ โอ้โห วันนี้นอนเต็มอิ่มไม่มีพลังใช่ไหม ฮะโมหลาน โมหลาน วันนี้เต็มอิ่มแล้วลูก ฮัลโหล ฮัลโหลเล่าหัดสูตรหนูหนูหนูโอ้ย โมหลาน อ่ะช่วยกันเก็บเร็ว เร็ว นุช stop ก่อน ปากอยู่เต็มไปหมดเลยไอ้ ไอ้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  เอามา เอามา นุชนั่งลง นั่งลง เดี๋ยวจะช่วยมานี่ ช่วยเอาออก มันไม่ยอมเอาออกเลยเอาออก <laughs> เอ้ยเอ้ย เอานี่ก็ได้ เอาออกมาเอาออกมาเอาออกมาก่อนเร็วๆเอาออกมา โอ้ย อึดเวียกว่ามีหยังเฮ็ดเนาะแม่นบ่ อึดเวียกว่ามีหยังเฮ็ดน่ะฮะมูหลาน มูหลานอึดเวียกว่ามีหยังเฮ็ด เอามาคืนแม่ก่อน เอาคืนมาเอาคืนมาเร็วๆเต็มปากเลยตรงนี้น่ะคืนมา นั่งก่อนนั่งนั่ง นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลง เอาที่อยู่ในปากหนูออกมาก่อนโมหลานฮัลโหล ฮัลโหล ต้องเอานี่เขี่ยออก ต้องเอานี่เขี่ยออกเนาะนี่เอาออกก่อนเอาออกจากที่ปากหนูก่อนคือมื่นแท้มือนี่ ฮะมือนี่คือมื่นแท้ อยู่ในปากไม่ยอมออก เอาอยู่ในปากออกก่อนแล้วนกเปียเซียวก็สปอยแซ่ เนาะนี่ ใส่แสนคีโตส ใส่แสนคีโตส เนาะ ไหนอยู่ในปากมีอีกไหมไหนดูซิเอาออกให้หมดก่อนไหนมีไหมในปากลูกอ่ะ มูหลานฮัลโหล เสื้อฉันมูหลานวันนี้อยู่เป็นอะไรนี่ยูมีพละกำลังอันสูงส่ง ฮะ นอนอิ่มเกินไปหรือเปล่า นอนอิ่มเกินไปหรือเปล่า <laughs> เอาออกเอาออกออกเร็ว ออกก่อนฮัลโหลออกก่อน ฮัลโหลออกก่อนเอาออกเอาออก ขี้ดื้อมากวันนี้ ขี้ดื้อมาก โอ้โหโอ้โห